65 75
เห็นไหมล่ะครับ ว่าแซบนัวครัวเจ๊กี้ขายดีขายหมด แป๊บเดียวใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ยลงมาดงมาเวิงมาชมมาดูได้นะครับ ว่าจริงหรือไม่จริง เชิญติดตามมาชมมาดมกันได้นะครับ ครัวเจ๊กี้แซบนัวครัวเจ๊กี้เรื่องปิ้งย่างไม่มีอะไรเทียบกับ แซบนัวครัวเจ๊กี้นะครับเรื่องปิ้งย่างนะครับแซบนัวครัวเจ๊กี้มาเลยนะครับ ขายไม่กี่ชั่วโมงหมดแล้วครับเหลือแค่นี้แล้วครับแซบนัวครัวเจ๊กี้มาเบิ่งมาแยงกันดูได้เลยนะครับเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายไม่ได้โม้ <laughs> พี่น้องเอ้ย อาหารเช้านะครับอาหารเช้าใครที่จะไปทางอยุธยาบางปะอินนะครับแวะมาดูมาชมได้ครับเห็นป้ายคลองหลวงนะครับชิดซ้ายเข้ามาเลยครับชิดซ้ายเข้ามาเลยครับ แวะมาดูครัว แซบนัวครัวเจ๊กี้นะครับเห็นไหมครับขายไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับหมดเกลี้ยงเลยครับ ในบนตรงบนเตาก็เกลี้ยงไม่มีเหลือแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกลี้ยงหมด อยากรู้ไหมครับถ้าอยากรู้ติดตามมาดูมาชมกันได้เลยนะครับแซบนัวครัวเจ๊กี้มาติดตามมาชมกันดมกันได้เลยนะครับ แล้วจะรู้เทคนิคในการขายนะครับแซบนัวครัวเจ๊กี้ขายยังไงใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง ขายหมดเกลี้ยงนะครับ วันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนสรวิศจิตแจ่มใสรายงานครับโอ้โหต้องไปล้างจานแล้วจ้าสวัสดีจ้า แน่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 